สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ วันนี้น้อยพาทุกคนมาชมแปลงนาข้าวของคุณพี่
เล็ก
พี่เล็กนะคะ
ค่ะเล็ก
พี่
อยู่โกกพระ
ค่ะ
ตำบลโกกพระ
ค่ะ
หมู่ หมู่สามของโกกพระ แต่ทำนาอยู่หมู่หนึ่งของบางมะฝ่อ
ค่ะ บางมาฟออำเภอโกกพระเหมือนกัน
อำเภอโกกพระ
เดี๋ยว พี่เล็กชื่อจริงชื่ออะไร
สมนึกแก้วแดง
พี่สมนึกแก้วแดงนะคะ พี่เล็ก
โกกพระใช่
พี่พี่เล็กของเรา พี่ใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
อันนี้แปดห้า
แปดห้า เออ ฉีดของน้อยไปกี่ครั้งคะเนี่ย
สองรอบแล้ว
สองรอบแล้ว
ใช่
เออ นาของพี่ทั้งหมดนี่กี่ไร่คะพี่
เอาฝั่งเนี้ยสิบสองไร่ อีกฝั่งหนึ่งสิบสามไร่ คู่นี้คือยี่สิบห้าไร่
ยี่สิบห้าไร่ คู่นี้ยี่สิบห้าไร่ ใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดกี่ลูกคะพี่
ครั้งแรกใส่ ครั้งแรกใส่ไปหกลูก
อืม แล้วครั้งสองล่ะพี่
ครั้งสองใส่ไปห้าลูก
ห้าลูก หกกับห้า สิบเอ็ดเนาะ
ใช่
เออ ฉลาดอะ สิบเอ็ดลูกนะคะทุกคน
<chuckles>
แล้วก็ตอน ตอน ตอนแรกๆเนี่ยเห็น มัน มัน มัน
มันไม่ค่อย มันไม่เขียว แล้วมันเหลืองแบบเป็นทิวๆ เหมือนไม่กินปุ๋ย
อืม
พอ พอเราขีดได้ประมาณสามวันเรากลับมาดูอีกที ข้าวสวยเราโอเคเลยแหละ
ผ่านนะพี่เนาะ
ประทับใจเลย
วันนี้ก็สั่งเพิ่มแล้วพี่เนาะ
สั่งเพิ่มทั้งหมดตั้งสามชุด จะเข้าสี่ชุด ชุดนี้แล้ว
ค่ะ ถือว่าประทับใจไหมพี่
ประทับใจมาก
หนูมาตอนแรกพี่เล็กเชื่อหนูไหม
ไม่ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เพราะน้อยบอกว่าถ้าไม่ดีจริงไม่เอาตังค์
เออ ก็เลยลองใช่ไหม
ก็เลยลอง
<laughs> เราต้องวัดใจกันแบบนี้ค่ะทุกคน
ใช่ของของดีเขาก็เลยบอกว่าต้องลองก่อน ถ้าไม่ดีไม่เอาตังค์
ค่ะ ใช่
พอ
น้อยการันตี
ใช่
อืม
พอใช้แล้วเสร็จแล้วมันประทับใจข้าวโอเค
ค่ะ ค่ะ คือมีคนถามไหมผ่านไปผ่านมา
ก็มีคนถามว่าใช้ ทีแรกก็มีของคนข้างๆใช้ก่อนเขาก็การันตี
อืม
เราก็ไปศึกษาจากเขา เขาก็การันตี เราก็เลยตัดสินใจใช้เลย
เขาการันตีตอนแรกเราก็ไม่อยากจะเชื่อหรอก
ใช่
พอไปดูแปลงเขา เป็นไงพี่
เขาสวยมาก เดี๋ยวจะไปดูนะ
<chuckles>
จะพาไปดูข้าวแบบสวยมาก รวงใหญ่
ค่ะ
รวงยาว แบบสวยจริงๆ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดอะไร คือเราก็ผสมยาฆ่าเพลี้ย แล้วก็ใส่ตัวเนี้ย กับตัวซอง แค่นั้นเอง
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลย
ถือว่าผ่านเนาะ
ข้าวก็ ผ่านเนาะ ข้าวโอเคเลยล่ะ
แน่นมาก ขนาดขนาดใต้ร่มนะคะทุกคนดู
ใช่ ใช่ ๆ ดูใต้ร่มสิ สวยมาก ปกติใต้ร่มนี่เราจะเป็นอะไร เป็นคล้ายๆเชื้อรา เป็นอะไรเนี่ย
ใบใบขาวใบขาดหนอนม้วนใบ
ใบขาวเป็นอะไรอา ใช่ นี่ไม่เป็นเลย
เนาะ
ขนาดใต้ร่มไม้เลย
เขียวใบตั้งนะคะ
ใช่ เขียวใบตั้ง
ต้นอวบ เหมือน
กอใหญ่
ต้นอวบต้นใหญ่ เหมือนน้อยนาโน <laughs> ต้นอวบต้นใหญ่เหมือนน้อยนาโนนะคะ
<laughs>
เต่งทุกเม็ด <laughs> รับรองว่าเต่งทุกเม็ด
<chuckles> ใช่เด
พี่เล็กขา ถ้ามีคนไม่เชื่อ สามารถโทรมาหาพี่เล็กได้ไหมเอ่ย
ได้ ๆเดี๋ยวให้เบอร์
เบอร์โทร
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า
อีกรอบอะค่ะพี่
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สี่ สี่ แปด หนึ่ง ห้า
ค่ะพี่
เล็กกกพระ <chuckles>
พี่เล็กกกผะนะคะ สายฮิปปี้ฮิปปี้นะ <laughs> ก็เดี๋ยวดู ดู ดูกอข้าวนะคะ แน่นเนาะ อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
เดี๋ยวตอนออกอีกทีเราจะให้มาดูใหม่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวน้อยจะมาตามอีกรอบ นี่สวยงาม สวยเนาะพี่เล็กเนาะ
สวย เรายังไม่ได้เก็บหญ้าเลยนะถ้าเก็บหญ้ามันจะโอเคกว่านี้ กอเอากอใหญ่
อันนี้อันนี้ทำให้กล้าแก่งใช่ไหมพี่
ๆเราทำไม่ได้ให้ใครตอนนี้เราก็แค่
แต่แต่ว่าถ้าเราเก็บเราก็ต้อง
เรา ถ้าเขามาดูเหมือนกันเขาบอกให้ให้เก็บที่มันมีอะไรข้าวนั้นน่ะโผล่หางเข้าหาง
อืม ค่ะ
ให้เก็บเขามาดูก็ยังไม่รู้ยังคุยว่าเราจะขายดีไม่ขายดี
ถ้า อืมเราก็ฟังราคาว่าเขาจะให้เราเท่าไหร่เออมันคุ้มไหมกับที่เราจะเหนื่อยเพิ่มใช่ไหม <laughs> เออถ้าถ้าเราฟังเออได้ราคาที่เขาประกันเราเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราก็จะเก็บให้เอี่ยมอืม
ใช่ใช่ <laughs> ใช่ ประมาณนั้น ราคาที่ถูกอ่าใช่ มันก็คุ้มก็มันก็ต้องลงทุนค่าเก็บอะนะพูดถึงอันนี้เราไม่ได้เก็บอะไรมากมายก็คือว่าเออพื้นมันก็สะอาดนะรุ่นเนี้ย
อืม ใช่มันก็ไม่เท่าไหร่นะพี่แต่ว่าถ้าได้ได้ได้ราคาเพิ่มอีกเกียร์ละพันเออน่าเก็บ <laughs> ใช่แต่ว่ามันดีกับใครดีทั้งเราและเขา
มันก็โอเค <laughs> มันคุ้มว่าค่าเก็บหน่อย ใช่
ลูกค้าเขาด้วย
นะแต่มันท้องอ่ะไปแบบเปะเลยอ่ะ
ท้องใหญ่ๆเนาะ
เดี๋ยวมาดูตอนเกี่ยวก่อนปกติเราเราทำไม่เคยได้ละเกียน
อ่ารอบนี้รอบนี้นะจ๊ะ
เดี๋ยวดูรอบนี้ถ้าเกี่ยวแล้วโอเคแล้วก็เดี๋ยวจะมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่มันต้องดูตอนต่อไปเออตอนต่อไปเนาะพี่เล็กเนาะ
<laughs> ใช่ เราจะได้เอาบินมายืนยัน
เออสวยสวยเดี๋ยวนะจะขอคิวไปก่อน
ถ้าฟองนี่อีกชุดอีกชุดหนึ่งมันก็จะพอดีกับที่ของเราเหลือค่ะ
อันนี้พี่เล็กจะจะให้น้อยเขียนบินก็ได้หรือว่า
เขียนด้วยเขียนเลยที่เล็กค่ะ
อันนี้ให้ให้หนู